เฮ้ยยังสู้ได้
ทันนี่ลูกพี่
พี่ชาลี
พี่ชาลี เห็นลงชื่อนี่พี่ชาลี
อ๋อเหรอเห็นลงชื่อทันไหมเถอะเห็นก็ว่าทันเฉยๆลูกแกลงให้ลูกแก
เอาเหรออ๋อแต่เป็นแต่เป็น เป็นลายเขา
ยังสู้ได้เว้ยยังสู้ได้
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่ไหม
ไม่ขาดเว้ย
มีหมอนวดไหมพี่ จ้างมาสักคนนะเวลาอากาศเย็นๆนะ
เนี่ยบอยเตอร์ บอยเตอร์เลย
ฮะพี่
โหแต่ขาแม่งตึงจริงเนอะเวลาวิ่งอะ
อืม
ถึงมันก้าวไม่ออกมันแล้วเราไม่กล้า
เออ มันก้าวไม่ออกอะ
speed ด้วย
หัวไปแล้วไอ้เหี้ยก้าวไม่ไป
กลัวกลัว
ก้าวแล้วเหมือนแบบร่างกายแม่งไม่สัมพันธ์ไหนไอ้เหี้ยก้าวไม่ไป
ไม่กล้า speed แต่ก็แป๊ดเลยละ
ก็สะบัดลูกทันทีอะปึ๊ดเจ็บเลยอะโอ้เดี๋ยวกูเป็นโกนดีกว่าสบายแล้ว เจอเด็กด้วย
เดี๋ยว
สบายละ
เจอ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 เขียวไหมเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ มาแรงก็ปล่อย
ไม่ใช่
เจอเขียวเจอเขียว
ยังมีเด็กยังมีนี่อีก
เอ้าผมไม่ได้เจอเด็ก
เอามีอีกทีมหนึ่ง
มีอีกทีมหนึ่ง
เอ้ยมีสี่ทีมไง
เราจะขั้นแดงกับ
นี่เราเจอเด็ก
หลากสี
เอาเจอนี่อ่ะใช่ใช่
เราไม่เจอเขียว
ทีมนั้นแหละทีมเดิมทีมเจอที่แรกกันนัดแรกอะ
อ๋อเราเจอเออ เราเจอเด็กเลยนี่หว่า
นั่นแหละเต็มตีนทั้งนั้น
เออ แต่แต่แบบทุกตัวเลย ของทีมนั่นแบบทุกตัวเลย
สบายละไม่รู้อ่ะกูปล่อยอย่างเดียวอ่ะ <laughs> บอกเลย
มันน่าจะไม่ยิงแรงหรอกพี่
โอ้โห
รู้แต่ดูแต่เมื่อกี้มันก็มันก็เข้าข้อทุกอันเหมือนกันนะ
มันไม่ได้ไก่ยิงแรงหรอกแต่บอลมาเข้าข้อเอง
อืม
ไม่ต้องถามพี่เจมส์
ข้ออย่างเดียวเลย
ต้องต้องถามพี่เจมส์
ไม่แรงใช่ไหมพี่แรง
สองแล้วสองแล้ว
ดูดินี่อะ
Save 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 save
แต่แมตช์เมื่อกี้เกมเหนียวว่ะ
ไม่ยิง
โอ้โห มันยิงตรงเดียว
จะบอกว่าหลบหลบแล้วหลบแล้วแต่ว่ามัน
ไม่แรงใช่พี่เมื่อกี้ไม่แรงใช่ป่ะ
มันหนักนะ
มันหลบไม่พ้น
ตุ้งตุ้งเนี่ย
บอลบอลมันแบบเลยจุดไอ้นี่มาแล้วอ่ะ
ไอเลนกูขอหนักหนักๆเลน
มันมาเฉื่อยแล้วอ่ะ
บอกแล้วเป็นผมว่าบอกเลยหลบทุกลูกอะอย่างเงี้ยมา บอกเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูประตูตัวต่อไป มือหนึ่ง
อ๋อวน
ฮะต่อพี่เอี่ยวไหมเหรอต่อใครต่อ
ยังยังไอ้มา
ต่อพี่
มาร์กเหรอ
ก่อนมาต่อผม
เอามาก่อนโอ้ยยังรอด
ตะทงให้ต่อ
รับเลยได้ปะล่ะ
เอาเมื่อกี้มาร์กจะไม่ลงเหรอ
ที่สี่
เมื่อกี้มาร์กยังไม่ได้ลไม่เป็นประตูเหรอ
ยังเมื่อกี้เจมคนแรกไง
อ๋อ
แน่นอนกันไวแท้
พี่เจมส์ไงก็พี่เจมส์เขาอยากอยู่ข้างผมก็อยู่ข้างพี่หมีดีกว่า
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องนับตาธงคนแรกเฮียนับทำไม
วางวางงานไปแล้วใช่ไหมหมุนวางงานไปแล้ว
เออ
เออ หมุนเสร็จก็บอกแล้วไม่ต้องนับ เอาคนนั้นเลยจบ
ไม่น่าไม่น่า
คนที่สองก็คุณธงอีก
ไม่น่าขานเลย แต่ถ้าที่คนแรกมันจะถึงไว
อ๋อ
วนไปอีกหน่อยถึงช้าหน่อย
บอกแล้วหมุนไม่ต้องนับหรอกเอ็มอยู่กับใครคนนั้นเป็นเลย จบ
สี่ทีมน่าจะมีสี่แหละแต่ทีมนี้จะยืมยืมกี่คนวะเนี่ยทีมนี้ยืมสาม
เยี่ยมสาม
ที่เราเจ็บ
พี่ไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ
พี่เดียว
ขามันตึงอะ
เอียว ไม่ใช่เดียวเอียวหกสี่เอียวอ่ะ
กู ควายไปกูก็นึกว่าหายแล้วจอร์จไอ้เหี้ยประตูก็ไม่มี
หายจริง
เออ
หายายเลย
แต่แต่นั้นน่ะ
หายเลย
มันง่ายไหมพี่ชอบบอกง่ายไหมลูกง่ายไม่ชอบชอบ
แหม
ลูกง่ายอะยิงเท้าซ้ายเลยยังไงก็เข้า แม่งไม่แป๊กเฉย
ไม่อยากยิงด้วย
โอ
ไอ้เหี้ย
้
แต่ทีมแต่ทีมเขาอะหมี มันยืนซ้ายขวาลอยตลอดเลย
ใช่
เราอะพอวงอยู่ข้างหน้าไอชิบหายหันมาแม่งยืนอยู่
ซ้ายขวาว่าง
เต็ม
ข้างหลัง
เลย
ไปหมดเลย
เพราะข้างหน้ามันก็มีหันไปข้างหลังมันก็ยังยืนอยู่
แล้วไวหมดเลยนะ
เออ
แล้วเขามากองอยู่แค่สองสามคนน่ะ
เฮ้ยไม่ต้องสนใจปล่อยเลย
พอพอเทขวามันก็ถ่ายซ้าย
อีกสองเกมเดี๋ยวเราเล่นหน้าเจ็ดเลย
หลังหลังไม่ต้องเลยใช่ไหม
หลังไม่ต้อง
เดี๋ยวไม่มีโกด้วยเหรอ
เฮ้ยคุณหมีอยู่คนเดียว
ไม่ต้องไม่เอาเราเน้นประตู
เอาเกมนี้ไง เกมนี้เป็นประตูไง
หน้าหน้าเจ็ดเลย
ตามนั้นพี่
เดี๋ยว
ตามนั้น
ประตู
คงเป็นโกก็หน้าหกอ่ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เออ เปิดมาก็ต้องเปิดตัดแบ็คเดียว
โอ้ น้ำตาคอดีใจอะ
เออ
ดีใจเพื่อนรัก
เปิดตัดแบ็คอย่างเดียวไม่ต้องกลัว
โอ้เพื่อนรัก
ดีใจจะได้โชว์ฟอร์มไงจะได้โชว์ฟอร์มแล้วทีเนี้ย
เออ
ไม่เดี๋ยวกูเล่นกองหลังก็ได้ เดี๋ยวส่งให้กองหน้าเขา
เอาให้เต็มที่เลยนะ
เอาจ่ายแบบเนียนๆเลย จ่ายเนียนๆเลย
เอาแบบไม่ต้องจับอ่ะ
เออเออ
เจ็ดไหมพี่
ทีมละกี่คนพี่
ผมเจ็ดแล้วนะ
อ๋อ
ส่งคืนมา
เล่นเจ็ดแต่ยืมประตูไง เราก็ไม่ต้องเป็นคนประตู
ไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าใจ แล้วยืมทำไม
กำลังงงจ้า
ครับทีมนู้นมันไม่ครบไง
เอาพี่
ก็ให้ฝั่งนู้นยืมสิ
พี่ป๊อกไม่ได้เล่นเหรอครับ
ไม่ไม่รู้ยืมกี่ทีมพี่ยืม
อ๋อ เหลือสี่คนใช่ปะ
ก็ให้ฝั่งนู้นยืมไง
อ๋อ
ไม่จริง ๆของเราอ่ะ
ก็ดีแล้วไง
มันก็วนอยู่แล้ว ก็คือของน้องเขาก็ให้ยืมไป
เออให้ยืมฝั่งนู้นคนละคนไง
เออ เพราะว่าของน้องเขาจะได้ไม่เสียระบบเขาเออ
เดี๋ยวทีมที่ออกมาใครจะเล่นต่อก็ได้
อ๋อแต่งั้นแต่งั้น
เพราะเราจะไง
เพราะ
ไม่งั้นทีมเอโก้ก็ยืม
ต้องให้ตรงเป็นประตู
เพราะถ้าเกิด
ยืมเอา
มันเหลือ
ว่าถอย
ก็ได้เนาะ
กี่คนอ่ะเหลือ
ถอยเราออก
สามคน
กี่คน
ไปคนหนึ่งแล้วก็ไปยืมมาตนมา
เหลือสี่คนใช่ปะ
ก็เหมือนกัน
มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิม
มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า
เหลืออยู่สี่คนเอง
งั้นมึงไป
ไม่ต้องเป็นประตู
ไม่เพราะว่าเพราะว่าถ้ายืมฝั่งนี้ไปคนหนึ่ง
จบแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลยพงมึงไปจบ
ฝั่งนู้นก็ต้องยืมเพิ่มอยู่ดีเพราะเพราะมัน
ใช่มันก็เหมือนเหมือน
ใช่มันไม่พออยู่
อยู่แค่สี่
เดิมมันก็เหมือนเดิม
ตอนนู้นมีกี่คนนะฝั่งนู้นมีกี่คนนะสี่เหรอ
สี่เอง
อืม
สี่ยืมประตูคนหนึ่ง
สี่ให้เขายืมสามก็ได้
ถึงย้ายย้ายไปหนึ่งก็ต้องยืมอยู่ดี
ยืมสองคนยืมข้างละคนเรียกว่ายืมประตูไปคนหนึ่ง
ยืมประตูคนหนึ่ง
ถ้าเราย้ายไปก็กลายเป็นยืมสองฝั่งเลย
ใช่
เออ
ก็ให้ยืมไปเป็นทีมเดียวแค่นั้นเองแต่เดี๋ยวผมนั่งก่อนก็ได้นะยืมประตูอะ
แต่ถ้าเขามีสามเนี่ยจะพอดีนะเขามีสี่เหรอ
ไม่ผมเป็นโกไม่ได้อยู่แล้วเพราะมือเจ็บ
เขามีสี่เหรอเขามีสามไม่ใช่เหรอ
มีสี่มีสี่เหลืออยู่สี่
อ๋อสองคนสอง
ยืมผู้เล่นสองประตูหนึ่ง
งั้นก็เล่นเก้าไปเลยยืมประตูหนึ่ง เดี๋ยวสามทีม
เออว่ะพี่เข้าท่านะเออที่จริงเล่นแปดก็ได้เนี่ย
เก้าไปเลย
แบ่งมาทีละคน
แปดมันก็เหลือขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่ง
อืมเก้าไปเลย
ฟับ
เออจริงก็ได้นะ
เรียนอะไรวันนี้บอก
คนหนึ่งก็สับแล้วเดี๋ยวก็มีคนเปลี่ยน
ก็มันแค่สิบก็เลยสิบนาทีไป
ใช่
ยาว
ทีมทีละแปด
เพราะเพราะเพราะปรับไปปรับมาก็ไม่มี
ก็เล่นทีมละแปดสลับตัวหนึ่งก็ได้สำรองตัวหนึ่ง
ใช่เออ
เออถ้าแปดก็ได้แปดสลับตัวก็ได้
จบจะได้ไม่ต้อง เพราะยังไงเล่นเล่นแปดมันก็ได้นั่งพักทีเดียวไง
ใช่
ใช่
ถ้าเล่นเล่นเล่นสี่ทีมมันนั่งพักสองที
ใช่เล่นแปด
มันก็เปลี่ยนตัวหนึ่งไม่เป็นไม่มีปัญหาหรอก
ก็แปดไปเรื่อยแล้วแบ่งมาทีละคน
ขี้เกียจเอามาเปลี่ยนทีมผมก็ได้สำรองนี่มา
เออ
เดี๋ยวผัดกันนั่งเอง
ทีมผมมีคนจ้องจะนั่งเยอะไม่ต้องกลัว
ทีมเราไม่มีปัญหา พร้อมทุกพร้อมทุกเวลา
เออมาสลับกันแค่นั้นแหละ ไม่งั้นมันมันได้นั่งสองเกมไง ถ้าเล่นสามทีมได้นั่งเกมเดียว
นี่ก็เล่นสิบนาทีไปเลย
เออใช่ครับปรับสิบนาที
เออเล่นสามทีมไปเลยแค่นั้นเอง
เจ็ดคนดูมันหลงเหลงไงไม่รู้นะ
หลงเหลงจนหันมาไม่มีใครอะ
เออจนเราเราวิ่งไม่ทันอะ จนเรามองแล้วมันมันโล่งจังวะ
ไม่มีใครเลยมีเขาไง หันมาก็มีเขาไงเนี่ยสองสามตัววิ่งกันไวๆ
เนี่ยมีอย่างนี้เลย มีอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยวิ่งมาสองสามคนเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้เลย
นี่แหละมีแต่เขาทั้งนั้นน่ะเจ็ดตัววิ่งมา
พี่เจมส์เมื่อกี้เป็นประตูมุมมองเป็นอย่างนี้เลย
แบบนี้แหละครับ
แบบนี้
มองไม่ทันหันไปหันมาพุ่นมาอีกแล้ว
แบบนี้เลยเออ เขายั้งเลยน้องเขายั้งให้แล้ว
เขาเขาเขาคงมองแล้วว่าเขี่ยก็เข้าแล้วอย่าไปยิงแรง
เออยิงยิงไปก็เท่านั้น
เออ
แฟนมันเพิ่งมาเพิ่งมาคุ้มมากเลยคุ้มมากไปกลับเหรอ ไปเดี๋ยว
ป๊อกไม่เห็นมีเอฟเฟกต์เลยของพี่เช้าเขาปะเนี่ยเน็ตเนี่ยเน็ตพี่เช้าเขาเนี่ยเขาเฮแล้วเนี่ย พี่ยังเงียบอยู่เลย
สามหนึ่งแล้วพี่
พี่ยังเงียบอยู่เลย
เอ้า พี่ปอกกันเล่นทีมนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่ป๊อกเจ็บ
เจ็บใครเหรออ๋อยังนึกว่าจบไปแล้ว
สามหนึ่งครับพี่สามหนึ่งแล้ว
เขาทำด้วยเหรอ
กองกองหน้ายิงไม่ได้กองหลังยิงแพ้ อายเขาที่ไหน?